ดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอ่ะก็จะมีวิดีโอให้นักเรียนดูว่าในวิดีโอเนี้ยเขาอ่ะจะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะคะ พร้อมดูวิดีโอกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ
这是我的家人，这是我的家人，这是我的家人。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。这是我的家人，这是我的家人，这是我的家人。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。这是我的家人，这是我的家人，这是我的家人。
วิดีโอเราก็จบกันไปแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่าวิดีโอนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
ครอบครัวค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคำศัพท์ในครอบครัวภาษาจีนมีอะไรกันบ้าง รู้ไหมคะนักเรียน
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวกันนะคะ ที่บ้านนักเรียนมีใครกันบ้างคะ อยู่กันกี่คนที่บ้านกัน
3 คน
มีใครบ้างคะ
พ่อแม่เราเอง
แล้วมีคนอื่นที่จะตอบ มีใครบ้างคะ
พ่อแม่น้องตัวเองค่ะ
แล้วมีใครอยากตอบอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
คำว่าครอบครัวภาษาจีนนะคะ พูดตามเราสื่อนะ เจียถิง
เจียถิง
ครอบครัว
ครอบครัว
เจียถิง
เจียถิง
ครอบครัว
ครอบครัว
อันนี้ก็จะเป็นแผนผังเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ พวกลุงพวกอาแต่เราก็ยังไม่เรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์ง่ายๆที่ใกล้ตัวของเราเองก่อนนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ อ่านตามเราซื้อนะคะ ป้าปะ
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 ป้าปะแปลว่าอะไรคะ
พ่อ
โอเคค่ะ มาม่ะ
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 มาม่ะล่ะคะ
แม่
เก้อเก๋อ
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 พี่ชาย
พี่ชาย
ตี้ติ
ตีติ
ตี้ติ
ตีติ
น้องชาย
น้องชาย
เจียเจีย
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 พี่สาว
พี่สาว
เม่ยเหมย
เมยเหมย
เม่ยเหมย
เมยเหมย
น้องสาว
น้องสาว
วอ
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 ฉัน
ฉัน
นักเรียนจำคำศัพท์กันได้ยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะว่าจะมีคำว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน
ป้าป่า
สองรอบนะคะ อ่านพร้อมกันสองรอบ
ป้าป่าป้าป่า
ป้าป่าแปลว่าอะไรคะ
พ่อ
อ่านภาษาจีนแล้วก็อ่านคำแปลด้วยนะคะนักเรียน มาค่ะ
มาม่ามาม่าแม่
เก้อเก๋อ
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 เก้อเก๋อพี่ชาย ตีตี
ตี
ตีติน้องช ย
นี่นะคะ
เจียเจีย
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 พี่สาว
พี่สาว
เม่ยเหมย
เมยเหมย เมยเหมยน้องสาว
ว
วอ วอฉัน
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะยก อันนี้มาแล้วนักเรียน ให้นักเรียนพูดภาษาจีนแล้วก็พูดภาษาไทยว่านี่แปลว่าอะไรนะคะ อันนี้ค่ะนักเรียนคือใครคะ เป็นผู้หญิงแล้วก็มีลูกคือใครคะ
มา
มามาแปลว่าอะไรคะ
แม่
ขออีกรอบหนึงนะคะภาษาจีน
มา
แต่เราจะมาดูกันว่าถูกไหม ใช่ไหมคะนักเรียน
ใช่ค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
ป้าป่า
ป้าป้าแปลว่าอะไรคะ
พ่อ
พร้อมกันอีกรอบนะ
ป้าป่าพ่อ
อันนี้ใครคะนักเรียน โตแล้วแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนคือใครเนี่ย พี่สาวภาษาจีนอะไรคะ เสียเจีย
เจียเจีย
อีกหนึ่งรอบ
เจียเจีย
พี่สาว
สาว
พี่สาวแล้วก็อะไรต่อ
น้องสาว
น้องสาวภาษาจีนคืออะไรคะ
เมยเหมย
พร้อมกันอีกรอบหนึ่ง
เมยเหมย
ถูกไหม
ถูก
โอเคค่ะ มีน้องสาวแล้วก็มีอะไรต่อคะ
น้องชาย
น้องชายภาษาจีนอะไรคะ
ตีตี
อีกรอบค่ะ
ตีตี
ตีตีนะคะ มีน้องชายแล้วใครคะ
พี่ชาย
พี่ชายภาษาจีนอะไร เก้อเก๋อ
เกอเกอ
เก้อเก๋อ
เกอเกอ
พี่ชายนะคะ อันนี้อ่ะ
เพื่อน
เอ้ยไม่ใช่ เรามีเรียนคำว่าเพื่อนเหรอ มีเรียนคำว่าอะไรคะคำสุดท้ายเลยคำสุดท้าย
วอ
เออ
ฉัน
แป๊บนึงนะสื่อครูมีปัญหาละอ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ
วอ
ฉั
ฉัน
เดี๋ยวเราจะมาทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบนะ มาสลับคำกัน มามา
มามา
แม่
แม่
เก้อเก๋อ
เกอเกอ
พี่ชาย ตีติ
ตีตี
弟弟
น้องชาย
เจียเจีย
เจียเจีย พี่สาว
นี่นะเมยเมย
เมยเหมย น้องสาว
วอ
ฉัน
คนนี้ใครคะ ป้าป่า
พ่อ
เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำกันนะคะ มันเป็นแบบฝึกหัดจับคู่คำศัพท์นะคะ ให้ถูกต้องนะ เอาไปค่ะ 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 ทำเลยนะคะ นักเรียนส่งกันในคาบนะคะ เสร็จกันยังคะนักเรียน
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคค่ะ เร่งมือทำกันนะคะ ทำกันไปเลยค่ะ ถูกผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูเดี๋ยวเราจะมาทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไหนใครเสร็จแล้วส่งเลยก็ได้นะคะนักเรียน เสร็จกันยังคะนักเรียน
ยังค่ะ
เดี๋ยวมาส่ง เสร็จกันยังคะ เอามาส่งได้เลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอากลับไปตรวจกันนะคะการบ้านวันนี้ เดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันอีกนะคะ นักเรียน ใครอยากดูวิดีโออีกรอบหรือว่าใครจะ มาเดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันดีกว่า เรามาทวนคำศัพท์กันก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ไปร้องเพลงตามอีกหนึ่งรอบนะคะ ป้าปะ
ป้าปะ
พ่อ
พ่อ
ป้าปะ
ป้าปะ
พ่อ
พ่อ
มามาแม่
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 เกอเกอพี่ชาย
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 ตีติน้องชาย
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 เจียเจียพี่สาว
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 เม่ยเหมยน้องสาว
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 วอฉัน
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 เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนร้องเพลงตามอีกหนึ่งรอบนะคะ ร้องเพลงตามวิดีโอนะ เราร้องเลยค่ะนักเรียน
这是我的家人，这是我的家人。
我爱我的妈妈，
我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。这是我的家人，这是我的家人，这是我的家人。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。我爱我的爸爸，我爱我的妈妈，我爱我的哥哥，我爱我的弟弟，我爱我的姐姐，我爱我的妹妹，我爱他们。这是我的家人，这是我的家人，这是我的家人。
ในวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะมีคำศัพท์ให้หนึ่งคำให้นักเรียนนะคะคำว่าอ้ายเนี่ยมันเป็นแสดงแบบ ความรู้สึกของเราก็คือแปลว่ารักนะคะ ถ้าสมมติเรารักพ่อเราก็พูดว่าอะไรคะอ้ายจะไปอยู่ข้างหน้าของสรรพนามแปลว่าอะไรคะ อ้าย
ป้า
ป้าปะ ถ้าเรารักพ่อล่ะคะ เราเมื่อกี้ตัวเราเองอ่ะ ฉันน่ะ คือคำว่าอะไรคะนักเรียน
วอ
วอถ้าสมมติเราบอกว่าเรารักพ่อล่ะคะ
วอ爱爸爸
ถ้าสมมติเราบอกว่าเรารักน้องสาวล่ะคะ น้องสาวอะไร วออ้ายอะไร วออ้ายไม่เหมย
我爱妹妹
สมมติเรารักใครดี ถ้าสมมติเรารัก น้องชายล่ะคะ วออ้าย วออ้ายอะไร ตี้ติ
我爱弟弟
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนพูดกันนะคะ ถ้าเรารักแม่นะคะ เราจะพูดว่าอะไรคะนักเรียน
我爱妈妈
ถ้าเรารักพี่สาวล่ะคะ
我爱姐姐
นี่ อันสุดท้ายละ อะไรดี อ่ะรักพี่ชาย
我爱哥哥
โอเคค่ะ เดี๋ยวข้าวต่อไปคุณครูก็จะมาสอนคำศัพท์เพิ่มนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณนะคะนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ